เจ็ด อุทยานแห่งชาติระดับโลกที่คุณควรไปสักครั้ง อันดับที่ เจ็ด อุทยานแห่งชาติ Serengeti ประเทศแทนซาเนีย ดินแดนแห่งการอพยพครั้งยิ่งใหญ่ ที่ซึ่งคุณได้เห็นการอพยพครั้งประวัติศาสตร์ของสัตว์ป่านับล้านชีวิตเคลื่อนที่ผ่านทุ่งหญ้าสวรรณาอันกว้างใหญ่ เป็นภาพที่ทรงพลังของวงจรชีวิต อันดับที่ หก อุทยานแห่งชาติฟอกแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์ดินแดนแห่งฟอกสุดอลังการโดดเด่นด้วยฟอกที่เกิดขึ้นจากการกัดเซาะของธารน้ำแข็งนับล้านปี กลายเป็นทัศนียภาพของหน้าผาสูงชันที่โอบล้อมผืนน้ำอันเงียบสงบ อันดับที่ ห้า อุทยานแห่งชาติแบมประเทศแคนาดา สวรรค์แห่งทะเลสาบสีเทอร์ควอยซ์ภาพของทะเลสาบสีฟ้าครามใสราวกระจกที่สะท้อนเงาของยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ เป็นความงดงามที่ยากจะลืมเลือน อันดับที่ สี่ อุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยประเทศจีน ภูเขาอวตารในโลกแห่งความจริง ตื่นตากับเสาหินทรายควอตซ์สูงตระหง่านนับพันต้นที่ปกคลุมด้วยพืชพันธุ์สีเขียวจนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ภาพยนตร์ชื่อดัง อันดับที่ สาม อุทยานแห่งชาติตอเรสเดลไปเน่ประเทศชิลี มงกุฎแห่งปาตาโกเนีย พบกับเทือกเขาหินแกรนิตรูปทรงแปลกตา มียอดเขาแหลมที่ท้าทายท้องฟ้า ตัดกับสีฟ้าของทะเลสาบ และธารน้ำแข็งได้อย่างน่าทึ่ง อันดับที่ สอง อุทยานแห่งชาติแกรนด์แคนยอนสหรัฐอเมริกา ความยิ่งใหญ่แห่งกาลเวลา หุบเหวขนาดมหึมาถูกกัดเซาะโดยแม่น้ำโคโลราโด เผยให้เห็นชั้นหินหลากสีที่บันทึกประวัติศาสตร์ของโลกไว้นานนับล้านปี อันดับที่ หนึ่งหมู่เกาะกาลาปากอส ประเทศเอกวาดอร์ ห้องทดลองมีชีวิตแห่งวิวัฒนาการ ที่นี่ไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่คือดินแดนมหัศจรรย์ที่ซึ่งสัตว์สายพันธุ์พิเศษต่างๆ ได้สร้างแรงบันดาลใจให้เกิดทฤษฎีวิวัฒนาการของชาลส์ดาร์วิน คุณอยากไปเที่ยวที่ไหนใน